สวัสดีค่ะ วันนี้เอ๋จะมาทำคลิป Pick a card ในหัวข้อที่ว่า เงินก้อนโต เงินก้อนโตกำลังจะตกมาที่ กระเป๋าของคุณ เงินก้อนโตกำลังจะตกมาที่กระเป๋าของคุณ มีให้เลือก ทั้งหมด สามทีม เงินก้อนโตกำลังจะตกลงมาที่ กระเป๋าของคุณ เอก็จะสับไพ่นะคะ แล้วก็มีให้เลือกสามทีม มีให้เลือกทั้งหมดสามทีม เงินก้อนโต เงินก้อนโตโต กำลังจะตกลงมาที่ กระเป๋าของคุณ มีให้เลือกสามทีม หนึ่ง สอง สาม ทีมที่หนึ่ง ทีมที่หนึ่ง สามดาบ มันจะมีเงินก้อนโตตกลงมา มันจะมีเงินก้อนโต มันจะมีเงินก้อนโต ตกลงมาอย่างกระเป๋าสตางค์อันเหี่ยว แห้ง แห้ง เหี่ยว ของคุณไหม เอ๋ทำคลิป เอ๋ทำคลิป Pick a card เกี่ยวกับเรื่อง เอ๋พูดน่ะ เกี่ยวกับเรื่องความรักไปเยอะอะ เอ๋ทำ คือตัวเอ๋อะทำคลิป Pick a card ที่เกี่ยวกับเรื่องรักๆใคร่ๆอะค่อนข้างเยอะ เราก็เลยแบบอยากจะทำเรื่องเงินบ้าง อันนี้ไพ่ดีนะคะ เลขนำโชคของคุณคือ หนึ่ง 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 ถามว่า เงินก้อนโตที่กำลังจะตกลงมาหาคุณเนี่ย มันเป็นเงินจากไหน เอาเป็นว่า ช่วงเดือนเนี้ย ในช่วงเดือนเนี้ย ช่วงเนี่ย ตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ย คุณจะไม่ เครียดในเรื่องการเงิน มาก เท่ากับช่วง ที่ผ่านมา คุณจะไม่เครียดปัญหาทางด้านการเงินน่ะ มากมายเท่ากับช่วงที่ผ่านมา หลังเดือนมีนาไปแล้ว หลังเดือน หลังเดือนพฤศจิกาไปแล้วเนี่ย การเงินของคุณก็จะค่อยๆดีขึ้น และในเดือน ในเดือนมีนา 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 ในเดือนพฤษภา ท่านมีสิทธิ์ถูกหวย ในเดือนมีนา ในเดือนพฤษภา คุณมีสิทธิ์ที่จะถูกหวย โดยพื้นฐานเนี่ย ท่านเป็นคนหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เลขนำโชคของคุณเนี่ย เอตีเป็นหนึ่งหนึ่งสาม หนึ่ง หนึ่ง สาม ถามว่า เอ้ย มันจะมีเงินก้อนโตแบบก้อนโตโตตกลงมาไหม จริงๆคุณควรจะดีใจนะ ที่ว่าคุณอ่ะเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากอ่ะ คุณมีเนี่ยเกาะแก้วชินบัญชรคุ้มกันภัย คุณมีพระแม่ตรีศักติคอย ดูแล คุณมีเทวดาประจำตัวคอยดูแลเมื่อคุณน่ะมีความทุกข์ เมื่อคุณเผชิญกับปัญหาที่ตัวเองอ่ะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก มันเหมือนกับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความเครียด เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความเครียด เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมี ความทุกข์ ถล่มเข้ามาใน จิตใจของคุณ เนี่ยมันจะมีบางอย่างที่เป็นปาฏิหาริย์เกิดขึ้น คุณน่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองอ่ะเยอะมากนะ แล้วก็มี ผีบ้านผีเรือนอยากจะได้บุญจากคุณ คุณมี พลังที่สามารถจะเอาชนะศัตรูได้ มีคนนินทาว่าร้ายคุณ คุณเป็นคนที่ ทำมาหากินเก่งมาก ในอนาคตเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิต ในอนาคตท่านจะประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิต ธุรกิจของคุณเนี่ยจะมีความมั่นคงอย่างมากเนี่ย เนี่ยมีความมั่นคง คุณอะเป็นคนที่แบบอยู่เฉยๆเงินมันวิ่งเข้าหา คุณเป็นคนที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปหวังรวยกับการพนันหรอก ตัวคุณน่ะไม่จำเป็นที่จะต้องไป หวังรวยกับเรื่องการพนันน่ะ คุณอยู่ของคุณเฉยๆเนี่ยเงินก้อนใหญ่เงินก้อนเล็กวิ่งเข้ามาเอง คุณจะได้รับมรดก มีคนอิจฉา มีคนนินทา มีคนอิจฉาจนคุณน่ะเครียด คุณเป็นคนที่ใครๆก็ มีความรู้สึกอิจฉาริษยาในความ สามารถและความโชคดีของคุณน่ะ คุณเป็นคนที่แบบคุณยืนของคุณอยู่เฉยๆเงินแม่งก็วิ่งเข้ามา คุณเดินของคุณอยู่เฉยๆเงินมันก็เข้ามาเอง พ่อแม่เตรียมธุรกิจ พ่อแม่มอบหมายงานให้คุณ พ่อแม่เตรียมความพร้อมทางด้านธุรกิจและมรดกให้คุณไว้พร้อม คุณมีมรดก คุณจะได้เงินก้อนโตใบเนี้ย คุณจะได้เงินก้อนโตจากที่ดินบ้านรถ คุณจะได้เงินก้อนโตจากการขายที่ขายบ้าน คุณจะได้รับมรดกที่ถูกกฎหมาย มีคนอิจฉา มีคนริษยาคุณ คุณมีพระแม่สุรัสวดี พระแม่ลักษมี พระแม่อุมาคอยดูแล คุณมีเกาะแก้วชินบัญชรคุ้มภัย คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิต มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คุณควรทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร เลขนำโชค หนึ่งหนึ่งสาม ถ้าถามว่าคุณจะมีดวงเกี่ยวกับหวย การพนันไหม มีค่ะ ช่วงเดือนมีนาคมเนี่ย คุณมีสิทธิ์ถูกหวยได้เงินก้อนโต ช่วงเดือนมีนาท่านมีสิทธิ์ถูกหวยได้เงินก้อนโต ช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยมีเกณฑ์ได้ถ้วยรางวัล อาจจะได้รางวัลอะไรสักอย่าง รางวัลนาคาอวอร์ด รางวัลพระพิฆเนศ ตั้งแต่เดือนเมษาจนถึงเดือนสิงหาเนี่ย คุณจะมีเงินจับจ่ายใช้สอย ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลย มีแบบอยู่เฉยๆเงินมันก็วิ่งเข้ามาเอง ไม่มีปัญหา ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ก็ขอจบเท่านี้ค่ะ ทีมที่สอง Page of Cup กุมารทอง Page of Cup เนี่ยเอ๋จะตีเป็นพวกกุมารทอง รักยม กุมารทองรักยม เอาน้ำแดง ขนม หาขนมหาพวกขนมขนมอะ ไปไหว้กุมารทอง แล้วจะมีโชคลาภ ค้าขายดี อาจจะได้เลขเด็ด ให้ไปไหว้กุมารทอง อาจจะเป็นกุมารทองชื่อดัง กุมารทองไอ้ไข่ กุมารทองไอ้ไข่ เรื่องเงินเงินทองทอง ใครๆก็ อยากจะรวย อยากจะได้ อยากจะ มั่งมีสีสุข ฉันอยากจะรวย ใครจะทำไมฉันเหรอ อยากรวย อยากสวยและ รวยมาก อยากได้คู่ อยากได้คู่และรวยด้วย อยากได้คู่และรวยด้วย ถือว่าแจ่มแมวกองนี้อะแจ่มเลย เลขนำโชค สองแปดแปดสอง สองแปดแปดสอง เลขนำโชคของท่านคือ สองแปดแปดสอง ให้ไปไหว้กุมารทองขอโชค ขอลาภแล้วจะประสบ ความสำเร็จ ดวงชะตาของคุณเนี่ยนะ ท่าน เบื้องบนเขาลิขิตไว้แล้วอะว่าคุณน่ะจะมีคนอิจฉาริษยา มากมาย เพราะว่าคุณจะมีครอบครัวที่อบอุ่น คุณจะได้ลูก ได้แฟน ได้เงิน คุณจะมีคนอิจฉาริษยา เพราะว่าคุณเนี่ย ครบเครื่อง แต่ถ้าถามถึงหวยถึงการพนัน บอกตามตรงว่าไม่ถูกหรอก ถึงถูกก็ถูกตอนท้องอะ่ะ ตอนที่เมียของท่าน ตอนที่ ตอนที่ภรรยาของคุณน่ะ ท้อง ตอนที่คุณตั้งครรภ์ ตอนที่ภรรยาของคุณท้องอ่ะ คุณก็อาจจะถูกหวยเลขแปดเลขสอง เนี่ยเป็นรูปเด็ก เขาเรียกว่าเด็กนำโชค ตอนที่ผู้หญิงคนนี้ท้องอ่ะ ลูกในท้องอ่ะนำโชค อาจจะถูกหวยเลขแปดแปดแปดสองเนี่ย ใบแรกเนี่ยคุณจะโชคดีในเรื่องการทำมาหากิน คุณมีคนอิจฉาเยอะนะ มีคนอิจฉาริษยาคุณเยอะ เขาแกล้งคุณหนักด้วย คุณน่ะมีคนอิจฉาริษยาคุณเยอะ จนคุณตกผลึกทางด้านความคิดเลย มีคนน่ะอิจฉาริษยาคุณเยอะ จนคุณตกผลึกเนี่ย เหมือนคุณน่ะตกผลึกทางด้านความคิดเลย เป็นผลึกคริสตัล เป็นแบบวิสดอล เป็นอ่าเบรนน่ะ เหมือนคุณน่ะโดนคนกลั่นแกล้งรังแก โดนคนแกล้ง โดนคนรังแก คุณถูกกดดันจนต้องย้ายงาน ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย คุณถูก คนเหี้ยๆแกล้ง มีคนแกล้ง มีคน กดดัน ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ชีวิตของคุณ มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ในอดีตที่ผ่านมาชีวิตของท่านน่ะ มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลย มันโรยด้วยหนามอุตภิษโรยด้วยหนามกระบองเพชร โรยด้วยหนามกุหลาบ หนามดอกอุตภิษอะไรอย่างเงี้ย ชีวิตของคุณเนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ ทุกวันนี้คุณยืนอยู่บนจุดสูงสุดได้เป็นเดอะสตาร์ เป็น อ่า คนเด่นคนดังอ่ะ เพราะคุณอ่ะผ่านความเจ็บช้ำมาเยอะ เนี่ย เนี่ยเหมือนไมเคิลแจ็คสันเลยหน้าตาคล้ายๆ คุณอ่ะตกผลึกทางความคิด คุณน่ะเจอรังแกมาเยอะ จนตอนนี้คุณประสบความสำเร็จ คุณได้รับกำลังใจนะจากคู่ของคุณ เมื่อคุณตั้งท้องหรือไปทำผู้หญิงเขาท้องอ่ะ คุณก็มีสิทธิ์ถูกหวยเลขแปดเลขสอง เมื่อคุณน่ะแต่งงานมีครอบครัวเนี่ย คุณจะมีเงินซื้อบ้าน มีเงินไปเที่ยวต่างประเทศ คุณจะประสบความสำเร็จทางด้านการเรียน มีคนมารัก ธุรกิจที่คุณลงมือสร้างเนี่ยจะมีความมั่นคง เหมือนปลูก มันต้นมันสำปะหลัง ธุรกิจที่คุณได้บุกเบิกและลงมือสร้างด้วยความเหนื่อย ยาก ลำบาก แสนสาหัส จะ เจริญเติบโตงอกงามเหมือนการเจริญเติบโตของต้นไม้อะ ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว ท่านที่มีธุรกิจส่วนตัว ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว ท่านที่เป็นเจ้าของร้านอาหาร ท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ทำไร่ทำนา ท่านจะได้เงินเป็นการพัฒนาที่ดีขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับว่าตอนแรกเนี่ยได้เงินรายได้ปีละสองแสนแต่เมื่อคุณอดทนทำไปได้สามปีสี่ปีเนี่ยรายได้ก็เพิ่มขึ้นเป็นรายได้ปีละเป็นล้าน ธุรกิจของคุณเนี่ยจะเจริญเติบโตงอกงาม คุณจะสมหวังในความรัก และที่สำคัญเนี่ยสิ่งที่หลายคนอิจฉาในตัวคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่ฉลาดมาก คุณมีสิทธิ์ที่จะเรียนต่อ ถ้าคุณเรียนจบแค่อนุปริญญา คุณอาจจะเรียนต่อให้จบปริญญาโท ปริญญาเอก หรืออาจจะจบแค่ม หก ก็อาจจะเรียนต่อจนจบปริญญาตรีได้ คุณอาจจะได้ใบปริญญา มีสิทธิ์ได้ท่องเที่ยวเมืองนอก จะได้ซื้อรถ คุณจะได้เงินก้อนโตจากการทำงานหนัก ถ้าจะถามถึงการพนัน ถ้าจะถามถึงหวยเนี่ย ก็ถือว่า ไม่มีดวง นานๆทีจะถูก ในหนึ่งปีอ่ะ อาจจะถูกสักสองครั้ง ในหนึ่งปี ในหนึ่งปี อาจจะถูกหวยสักสองครั้ง แล้วก็เป็นรางวัลเล็กๆ ไม่ใช่รางวัลใหญ่ บางคนซื้อลอตเตอรี่ห้าใบ แต่เสือกถูกรางวัลที่หนึ่งมาใบหนึ่ง บางคนซื้อลอตเตอรี่แค่สองใบ อีกใบหนึ่งไม่ถูก อีกใบหนึ่งถูก แล้วก็มีอยู่คนหนึ่งอ่ะ เป็นคนงานเข็นผักทางเหนือ เป็นอากะเหรี่ยง ซื้อหวยแค่หนึ่งใบ แล้วก็ดันเป็นรางวัลที่หนึ่ง คนเรา ก็ ต้องยอมรับความจริง แข่งอะไรก็แข่งได้ แข่งอะไรก็แข่งได้ แต่ แข่งบุญแข่งวาสนา แข่งไม่ได้ ท่านที่เลือกทีมที่สองเนี่ย ใบแรกมันเป็นไพ่เด็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ๋ขอแนะนำว่าถ้าคุณน่ะเป็นสายมูเตลู ถ้าหากตัวท่านน่ะเป็นคนชอบเล่นหวย เป็นสายมูเตลู เป็นคนบ้าหวย เป็นคนชอบวิ่งหาเลขเด็ด ให้ไปไหว้ขอหวยตามศาลกุมารทองดังๆ จะศาลกุมารเพชร กุมารไอ้ไข่ กุมารอะไรก็ได้ แล้วท่านที่กำลังตั้งท้องอยู่เนี่ย คุณก็มีโอกาสสูงที่จะถูกหวย เลขนำโชคของคุณก็คือ แปด และสอง และกุมารทอง ขอให้ทุกท่านโชคดี รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มาเอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ขอให้ท่าน โชคดีค่ะ ทีมที่สาม สิบเหรียญทอง ได้สิบเหรียญมาแล้ว สิบเหรียญทอง ได้สิบเหรียญเลย เลขนำโชค หนึ่ง ศูนย์ เลขนำโชคของชาวทีมที่สาม หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ท่านเป็นคนที่ มีบุญวาสนา คุณเป็นคนที่มีบุญวาสนา ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ไพ่บ่งบอกว่า ยิ่งคุณรวยมากเท่าไหร่เนี่ย คุณก็ยิ่งมีชื่อเสียงมากเท่านั้น ในทางกลับกันเนี่ย ถ้าคุณเป็นดารานักร้องเนี่ย ชื่อเสียงเนี่ยจะทำให้คุณได้เงินจำนวนมาก คุณจะประสบความสำเร็จและสามารถหาเงินได้หลายทาง แต่ความที่คุณเนี่ยหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอ่ะ มันทำให้คนเนี่ยอิจฉาและกลั่นแกล้งคุณ คุณจะมีชื่อเสียงนี่คือซุปเปอร์สตาร์ คุณจะมีเงินมากมาย ทั้งเงินก้อนเล็กและเงินก้อนใหญ่ ท่านจะสามารถหาเงินได้หลายทาง ทั้งเงินก้อนเล็ก เงินก้อนใหญ่ มีคนอิจฉาและทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเป็นทุกข์ใจอย่างมาก คุณจะได้เงินจากคนต่างชาติ ได้เงินจาก ต่างประเทศ ได้เงินจากธุรกิจที่เกี่ยวกับการส่งออกนำเข้า คุณจะเดินทางไปไปมามาบ่อย ธุรกิจที่คุณทำเนี่ยจะเจริญเติบโตงอกงาม ในอนาคตเนี่ยคุณจะมีชื่อเสียง เมื่อคุณดวงขึ้นเนี่ยคุณจะรวยมาก เป็นเศรษฐีนี เป็นมหาเศรษฐี มีคนอิจฉาและกลั่นแกล้งคุณ มีหลายคนเนี่ยที่เข้ามาเพราะหวังผลประโยชน์จากคุณ คุณจะได้เงินจากธุรกิจที่ตัวเองรัก ธุรกิจที่เกี่ยวกับเครื่องดื่ม กาแฟ เหล้า เบียร์ คุณจะได้เงินจากธุรกิจที่ตัวเองรัก คุณจะมีโอกาสได้ท่องเที่ยวไปยัง สถานที่ที่ตัวเองไม่เคยไปมาก่อน ในอนาคต คุณจะได้ท่องเที่ยว ในอนาคตท่านมีดวงจะได้ท่องเที่ยวไปเมืองนอก มีดวงได้ท่องเที่ยวไปต่างประเทศ มีดวงได้ท่องเที่ยวไปเมืองนอก ธุรกิจการงานที่คุณทำเนี่ยไม่ว่าจะหยิบ จะจับจะทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ถ้าอย่าถ้าจะหวังเรื่องหวย การพนันหรือหวยเนี่ยไม่ได้หรอก คุณจะได้เงินที่เป็นเงินก้อนโต แต่เป็นเงินที่มาจากทรัพย์มรดก คุณจะได้ครอบครองอสังหาริมทรัพย์ และได้เงินก้อนโตมาจากการขายบ้านรถที่ดิน ท่านมีดวงที่จะได้เงินก้อนโตมาจากหนึ่ง การขายบ้านขายที่ สอง ได้เงินจากธุรกิจ สาม ได้เงินโดยเสน่หา คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากคนที่คุณรักเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้มรดก คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนโตจากสามี คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนโตจากภรรยา ท่านจะได้เงินก้อนโตโดยเสน่หาใน ความมีเสน่ห์ คุณจะได้เงินโดยความเสน่หาที่เพศตรงข้ามลุ่มหลงในตัวคุณ คุณจะได้เงินแบบง่ายๆ โดยไม่ต้องไปเล่นหวย ท่านจะได้เงินง่ายๆ โดยไม่ต้องไปเล่นหวย คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดัง และคุณน่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มาก คนที่ เห็นคุณเนี่ยก็จะชอบ คุณมีคนมารักมาชอบเยอะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัว มีคนมารักมาชอบคุณเยอะ คุณจะได้เป็นคุณหญิงคุณนาย ได้เป็นคนมีตังค์ ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศ อาจจะได้ไปเรียนต่อ สองใบนี้อาจจะเกี่ยวกับการย้ายไปอยู่ต่างประเทศก็ได้นะ ในอนาคตตัวคุณน่ะอาจจะได้ย้ายไปอยู่เมืองนอก มีคนทำให้คุณน่ะเป็นทุกข์ มีคนพูดจาดูถูก มีคนพูดจาทำร้ายจิตใจ ทำให้คุณเป็นทุกข์ เพราะคนเหล่านี้อิจฉาคุณ คุณน่ะโดนคนน่ะ ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคนน่ะ มีคนประมาณ สี่ห้าคน อิจฉาริษยาและมุ่งร้าย มีคนกลุ่มหนึ่งอ่ะ อิจฉาคุณ มีคนกลุ่มหนึ่งอ่ะ อิจฉาคุณ แล้วก็เป็นอีกาเนี่ยมาแกล้งคุณ มีคนกลุ่มหนึ่งอ่ะ อิจฉาคุณ แล้วคนกลุ่มเนี้ยก็เหมือนแบบ กลั่นแกล้งคุณ ทำให้คุณเสียชื่อ ทำให้คุณ เดือดร้อน กรุณาจำไว้ว่า เพชรแท้ไม่กลัวไฟลน ทองแท้ถึงโดนไฟลน มันก็แค่หลอมละลาย ทองแท้ถึงจะโดนไฟลน มันก็ยัง เป็นทองอยู่ คน เงิน หนึ่งพัน หล่นลงไปในกองขี้หมา คนก็ยังหยิบเอามาล้าง เพราะหนึ่งพันถึงจะเลิกขี้หมา คนก็ยังอยากได้ คุณเป็นคนที่ มีคุณค่า คุณเป็นคนหน้าตาดี คุณเป็นคนหน้าตาดี คุณเป็นคนมีเสน่ห์ คุณมีเกณฑ์ได้ไปท่องเที่ยวเมืองนอก คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากต่างชาติ คุณจะสามารถทำธุรกิจจนรวยได้ ท่านที่เลือกทีมที่สามเนี่ย คุณจะได้เงินจากงาน คุณจะได้เงินจากคนใกล้ชิด คุณจะได้เงินจากการทำธุรกิจส่วนตัว ถ้าจะถามเรื่องการพนันและหวยเนี่ย มันไม่มีดวง เหมือนเอาเงินน่ะไปให้เขาใช้อะแล้วก็เครียด สำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดี ท่านที่เลือกทีมที่สามเนี่ย โดยพื้นฐานเนี่ย คุณก็มีครอบครัวที่ดี มาจากครอบครัวที่ดี พ่อแม่เป็นคนมีตังค์ พ่อแม่ เนี่ยมันเป็นสิบหัวใจแล้วก็หนึ่งเนี่ย อันนี้คือได้มรดก อันนี้ก็คือครอบครัวสุขสันต์ คุณก็จะได้เงินก้อนโตเนี่ย เนี่ยได้เงินก้อนโตจากครอบครัวจากมรดก คุณได้เงินเนี่ย คุณจะได้เงินจากครอบครัว ได้เงินจากสามี ได้เงินจากญาติ ได้เงินจากอากง อาจจะได้เงินจากอาม่า ได้มรดก ได้เงิน คุณมีเกณฑ์ได้ ได้เนี่ย ได้มรดก จากคนในครอบครัว แล้วก็เป็น เป็น เขาเรียกว่าเป็นเงินที่แบบว่าได้โดยเสน่หา สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มา เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ขอให้ท่านโชคดีค่ะ